นะคะ เอฟ ซี วันนี้ขึ้นไลฟ์อยู่ที่บ้านนะคะเนาะ เพิ่งมาจากกกอกนะคะ เอฟ ซี มันมันแบตมันเหมือน ไม่ได้ชาร์จแบตไว้ แบตเตอรี่จะหมดแล้วเร็วๆนี้มาใส่ชาร์จมาเนาะ นี่อยู่กระเป๋านี่แหม
นี่บ่
อืม แบตเตอรี่จะหมดเร็วๆนี้ไม่ได้ชาร์จแบตไว้ โอ้นี่เด้อเนาะ
อืม
ไปหามันสายนั้นน่ะ
ใช่ใช่
สายน้อยๆน่ะอันนี้มันสายหูใหญ่ทั้งนั้น
คือสาย
อ่ะสวัสดีค่ะ อ่าไผเนาะมานี่เนาะ
สายอะไรคุณหมอ อืม อืม
เดี๋ยวเบิ่งกันเลยค่ะต้องซื้อแว่นเบิ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะ
สายสาย
ขอบคุณนะคะหนึ่งท่านหนึ่งไลค์นะคะมาแล้วเนาะ คุณธนกรนะคะคุณธนกรมาแล้วนะคะขอบคุณนะคะ ขอซัดแบตแป๊บหนึ่งนะคะไม่เตรียมพร้อมเนาะ จะขึ้นไลฟ์แต่ไม่เตรียมพร้อม วันนี้ขึ้นไลฟ์ช่องไม่ดาช่อง ดากกอกนะคะเนาะ
คันคันเอาขึ้นจั่งซี้มันจะติ้งเตือนเขา
สวัสดีนะคะคุณธนากรกินข้าวแรงแล้วบ่ค่ะเอามาแล้วนะคะมาแล้วนะคะขอบคุณนะคะ ไม่ค่ะเพิ่งจะมาจากกกอกเมื่อตะกี้นี่เองนะคะเนาะโอ้ยอยู่ค่ะได้อยู่กกอกกับอยู่ดึกอยู่ดื่นเนาะ จนว่ากินข้าวแรงแต่คุณมาจากมาเนาะพี่น้องเนาะ ความจริง มันอยู่ที่โน่นแล้วมันไม่อยากกลับบ้านเนาะ ลามิศิลาบอกค่ะ มันอ่านอะไรเลยอันนี้คือไม่อ่านไม่ถือแท้ อ้าวหนึ่งฤทัย Channel สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง ขอบคุณนะคะพี่หนึ่งเป็นยังไงเนาะสบายดีไหมเนาะพี่หนึ่ง กินข้าวแลงหรือยังอู้แม่ดาเพิ่งจะกินข้าวจากกกอกมานะคะพี่หนึ่ง กินข้าวกับลวกผักเนาะจ้ำแจ่วปลาแดกเพิ่งจะกินข้าวกับลวกผักแล้วก็มาจนเขา คนแถวกกอกเขาจนนอนกันเมิดแล้วพี่หนึ่ง แม่ดาถึง อันมาเนาะ ขอบคุณนะคะพี่หนึ่ง Channel นะคะให้หัวใจบวกมานะคะ คุณ อ่านมาได้เลยค่ะอันนี้ละมินลาบอก ขอบคุณนะคะพี่หนึ่งฤทัย Channel ให้หัวใจบวกบวกมานะคะคุณลาวคำแสงแก้วขอบคุณนะคะคุณลาวคำแสงแก้วหนึ่งฤทัยสบายดีค่ะเนาะโอ้สบายดีเนาะ ที่กกอกก็ เงียบๆอยู่นะคะพี่หนึ่งเนาะสงกรานต์ยังไม่ได้กลับมารวมตัวกันเลยนะคะเพิ่งวันนี้ก็ มีอยู่ แต่ยังมาไม่ครบเนาะ YouTube นะคะคุณลาวคำนะคะขอบคุณนะคะคุณลาวคำหนึ่งฤทัย Channel ให้สติกเกอร์มานะคะคุณ มักข่อยแน่โอ้ยเนาะ
อืม
เอามักข่อยแน่น่ะข่อยเบิ่งแล้วคุ้นคุ้นเด้อนี่เด้อ
อืม มักข้อยแน่มาจากคุณบุตร
บ่แม่นข่อยเบิ่งแล้วข่อยเบิ่งออกอยู่ ข่อยมักเจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะโอ้ยมักข่อยแน่ข่อยก็มักเจ้าหลายแท้เด้อ
อันนี้มักข้อยแน่ก็เป็นอัน
ขอบคุณนะคะ
อันรักแท้จ้าแนว
ขอบคุณนะคะ ห้าท่านนะคะห้าไลค์เนาะ
น่าจะมา
อุ้ยคนงามป่านนี้ไผบ่มักกับ
จีบ
บ่ได้แล้วเนาะ เนี่ยค่ะมักข่อย งามป่านนี้บ่มักก็บ่แม่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ มักข่อยแน่เนาะโอ้ยเนาะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ เอฟ ซี หยอกๆเด้อโอ้ยสงสัยเน็ตไม่ดี สงสัยเน็ตไม่ค่อยดีเลยเนาะ เอฟ ซี แม่นบ่ เบิ่งแล้วมันเป็นแวบๆแวบๆนั่นไหม เป็นจังไดเนาะมักข่อยแน่สำบายดีบ่ คิดฮอดอยู่เด้อ คิดฮอดแบบเงียบๆ โอ้ยแม่นอีหลีมันอันเน็ตมันไม่ดีเบิ่ง ถ่ายแท้เนาะ บ่มันเบิ่งได้อยู่บ่มักข่อยแน่เว้าให้ฟังดู ถ้ามันเบิ่งไม่ได้เน็ตมันไม่ดีก็สิได้ลงไลฟ์เนาะ แม่นบ่ ตอบให้ข่อยแหน่ว่ามันเบิ่งได้อยู่บ่ ภาพภาพเสียง เบิ่งได้อยู่จ้าบ่โอ้ขอบคุณหลายๆจ้ะ ก็หาก็มาแต่บางกกอกเดี๋ยวนี้แหละเนาะ กินข้าวแลงกับผือเนาะมักข่อยแน่นะ ค่ำแล้วบ่คะเวลาอยู่พุ่นน่ะ ค่ำหรือบ่ายบ่ อ๋อทอดไข่จ้าโอ้ยน้องกินทอดไข่สมพอจังงามเนาะ คุย <laughs> คุยกับ คุยกับพ่อดาเด้อ คุยกับฝาซีแม่ดาไปก่อนเด้อ ขอไปทำธุระแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ มักข่อยแน่ ข่อยมักเจ้าอยู่เด้อ นี่ยังคะ นี่ยัง ท้องเสียทั้งคืน ตอนนี้ปวดท้อง บ่หาย บ่หายอยู่บ่โอ้ยจะทำยังไงดีเนาะปวดท้องบ่หายเนาะ กินยาหรือยังคะ กินยาถ้ามันปวดถ้ามันปวดไม่หาย มันปวดท้องแบบไหนล่ะคะ ปวดท้องผู้หญิงหรือว่าปวดท้องร่วงหรือว่าปวดท้องแบบ ปวดท้องมันก็มีหลายปวดนะคะ ปวดท้องไม่หาย ท้องเสียบ่ กินยาแก้ท้องร่วงก็ไม่หาย ปวดท้องร่วงค่ะอ๋อปวดท้องร่วงไม่หาย
ไปหาหมอ
ไปหาหมอไปหาหมอเขาก็จะให้ยามาแต่มันจะไม่หายทีเดียวแต่ว่า
มันมันจะมันจะค่อยๆลดลง
แต่ว่าถ้ามีน้ำผึ้งนะขอแนะนำ ถ้ามีน้ำผึ้งมีน้ำผึ้งป่า ถ้ามีน้ำผึ้งกินเลยค่ะรีบกินน้ำผึ้งป่าเลยนะคะ น้ำผึ้งป่าหนึ่งซ้อนสองซ้อนก็ได้ค่ะ ซ้อนอันซ้อนสดแกงเขานะซ้อนสดแกงเขานะ แม่ดาเคยปวดท้องแบบกระทันหันแล้วทีนี้ ร้านขายยาก็ปิดหมดยาก็ไม่มีติดบ้านสักเม็ด ไปหาหมอก็ไม่ได้ไปค่ะปวดท้องจนแม่ดา คิดว่าแม่แม่ดาไม่ไหวแล้วนะคะจนได้ข้านขึ้นไปบ้านเนาะเอ้าแบตหมดเห็นบอก มันแบตมีเฮ้าเห็นบอกแบตหมดนะ แบตมีเฮาแล้ว
เบิ้ลตั้งคานเสียบแล้วนะ
เชื่อตอนนี้มีเฮาคือดี สายมันสั้น
อัน ตั้งขาตัวต่ำๆนะเอาตั้งหันแล้วก็เสียบมัน
ก็ไม่ทันแล้วแบตหมดเป็นพอหรือว่า มันยังคือเป็นอันนี้ มีเฮา สายมันมีเฮา อ้าว ลงไหนก็ไม่ลงบ่ มันคนเฮมาล่ะ คนเฮมาล่ะ อะไรจ่ออยู่คนเฮมัน อืม
เฮียที่คุยกับใครกันนะ
นะ
คุยกับใครเฮียครับ
นะ คนเฮก็สวัสดีแล้ว
สวัสดีครับ เอฟ ซี มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ เอฟ ซี เอ้ยมาเด้อไปหมดแล้วนะไปหมดแล้วอ๋อนี่เด้
ขอโทษนะแบตหมด
ขอโทษนะครับแบตหมดเมื่อกี้แบตหมดเลยชาร์จแบตใหม่ ชาร์จแบตใหม่ อืมชาร์จแบตใหม่นะครับคุณคุณธนากรผิวทองนะครับให้ดวงใจบวกมาสามดวง คุณละ คุณละมิสลา คุณละมิสลาใจดีครับสองดวงนะครับคุณหนึ่งไทย Channel ก็ให้ดวงใจคุณสามดวง คุณคุณละมิสลาใจดีโอ้ให้ติ๊กเกอร์ยกโป้มาขอบคุณมากนะครับคุณหนึ่งไทย Channel ครับก็ให้ดวงใจบวกมาสามดวงคุณหลาวคำแสงแก้วครับ ก็ให้ดวงใจสีม่วงกับดวงใจนั้นมาหนึ่งดวงนะครับขอบคุณมากนะครับ คุณหนึ่งไทย Channel สบายดีค่ะโอ้ครับสบายดีนะครับคุณหลาวคำแสงแก้ว ให้ดอกกุหลาบกับดวงใจมานะครับขอบคุณนะครับ แล้วคุณ นะครับหนึ่งในไทย Channel นะครับให้สติกเกอร์มา แน่โอ้ยมาคอยแน่มาแล้วมามาคอยแน่ก็ให้สติกเกอร์รูปแมวมารักจังเลยนะครับ มั่งไข่แน่สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ครับ มาคอยแน่ก็ให้สติกเกอร์รอยยิ้มมานะครับ คุณมักคอยแน่ครับก็เหมือนกันให้สติกเกอร์มามักคอยแน่มาแล้วดวงใจบวกสองดวงนะครับ มักคอยแน่ครับให้สติกเกอร์มาครับ อ๋อคุณมักคอยแน่ก็ให้สติกเกอร์มาแล้วก็คุณมักคอยแน่เพิ่งอยู่จ้าโอ้เพิ่งไหล เบิ่งได้อยู่จ้าโอ้ขอบคุณมากนะครับคุณมักคอยแน่ขอบคุณมากนะครับเบิ่งได้อยู่ อ๋อ มักข่อยแน่ทอดไข่จ้า มักข่อยแน่ครับ อ๋อ เมื่อท้องเสียทั้งคืน ตอนนี้ปวด ท้องหมอหายอยู่ โอ้ยต้องต้องทานยาแล้วครับ หมอให้ยาต้องทานยาก็เหมือนแม่ดาแนะนำนะครับ ถ้ามีน้ำผึ้งป่านะครับ ทานน้ำผึ้งป่ามันจะค่อยๆหายนะครับ น้ำน้ำผึ้งป่านี่เป็นยาสมุนไพรที่ดีมากนะครับ เพราะอยู่บ้านเนี่ยต้องเอาติด อยู่บ้านอ่ะ อันมันอันมันไปเหียนขึ้นนิดหน่อยนึง
ยังอยู่อยู่วะ
เออ
มาคอยแน่ยังมาใหม่อยู่วะ
ก็อยู่ว่า เออยังเออมาคอยแนง
สิเด้อมันไปมาแล้วอันเก่าอืม
มันไปบละทีอันเก้าวันนี้
อืม นี่มันใหม่คอมเมนต์ใหม่
คุณพรพันธ์สวัสดีครับ คุณพรพันธ์ ให้ดวงใจบวกมาสามดวงครับ คุณสวัสดี อ๋อไปหมดแล้ว ไลน์ เน็ตไม่ดีครับไลน์แล้วก็เห็นไหมครับอยู่
ไม่เห็นนะ
เห็นไหมครับ อยู่นี่มันไลน์นะครับไลน์ มันเลยครับ เอส ซี เอ้ยมามามาคุยกันนะครับ มาคุยกัน คุยกันก่อนนอนครับ อ๋อ ไม่มีมาอีกเลยท่าน อันนั้นของเก่าเหรอ วัดวัดข่าววัดข่าว มาครับ เอฟ ซี มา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 คุยกันสงสัยกลับไปหมดแล้วครับกลับบ้านหมดแล้ว แบตหมด กลับบ้านหมดแล้วไม่เห็นมาเลย คุณพรพันธ์ นี่กันห้องเขาไก่ทั้งสีมันจะไล่ข้างนอกออกสีมันนี่มันนี่ชัด เอฟ ซี จะมาเด้อมาเด้อครับ เอฟ ซี ไปไหนกันหมดเนาะ ไม่อยากคุยกับพ่อดาหรือเปล่าเนาะไปหมดแล้ว คุณบุตรคุณบุตรก็ไม่มาเนาะคุณบุตรสงสัยขึ้นไลฟ์อยู่ป่ะ ไม่เห็นมาเลย เอฟ ซี จ๋ามาเด้อมาเด้อมาคุยกันครับก่อนนอนจะได้นอนหลับฝันดี ครับ อืม ไม่มีใครมาเลยบ่มีคนไหนมา
ลงไปจะมาลงมา
ไม่กลับไปแล้ว ลงไล่กดมึงนี่จี
คนเข้ามาลูกเสียงมัน เข้ามาที่
น้าขอลงไลฟ์ก่อนไม่มีใครมาเลยครับ
เบิ่งคนอยู่หมองข้างบนได้ว่าขึ้นมาที่
เบิ่งคือบนมึงไหน
มองเวลามันเลยแล้วก็ทักมาแล้วก็ทักมานะ
มีแค่สามสิบสอง
เออได้แค่สามสิบสองมีคนเบิ่ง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 
เพิ่มติ
นี่คนนะจะไม่เห็นเลยบอ
เห็นคนก็เห็น ย่นรูปคนก็เป็นเลขหนึ่ง
เออก็นี่นะนี่หนึ่ง
เออหนึ่ง
คนนี่
อืม
อันนี้ก็ยี่สิบสามไลค์เบิ่งอยู่ตลอดยังเบิ่งนี่ติดอยู่เจ้าก็ดี
อันสามจุดสองมันยี่สิบสาม
อ่ายี่สิบสามแล้วเรื่องกับโลกไม่ได้คนบอก
อืม
เพราะมันเห็นแล้วก็มันอะไร มันเห็นแล้วก็มัน
อืม
ไฟ
อืม
เมิดแบตเมิด
อืม ตกลง ยกเลิกตกลง